เนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพนะ ในส่วนของ กิจกรรมภูมิปัญญานะแบรนด์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะ ช่วงนี้เป็นช่วง ใกล้จะออกพรรษานะ ตามวิถีชีวิตของคนภาคใต้บ้านเรานะ
เมืองหนังโนรา
เมื่อมีการออกพรรษาก็จะมีการจับพระแข่งโพนนะ
อู่นาคา ราวน้ำตก
ตอนนี้ก็ภูมิปัญญาในพื้นที่นะ
แหล่งนกน้ำ
ไม่ว่าจะเป็น
ทะเลสาบงาม
ภูมิปัญญากรรมการวัดก็เตรียมเรื่องของการ
เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน
ตกแต่งเรือพระ เตรียมเรื่องของตะโพนนะในใจคู่กับเรือพระเอาไปแข่งขันนะ ความสำคัญนะครับตรงนี้เรื่องของการหุ้มตะโพนนะ เด็กยุคใหม่เด็กสมัยใหม่ไม่ค่อยเห็น นะไม่ค่อยรู้ไม่ได้รู้ ว่าวิธีการหุ้มโพนเขาหุ้มยังไงนะครับ โชคดีของตำบลโคกม่วงเรานะครับมีภูมิปัญญาที่เขา คลุกคลีอยู่กับเรื่องของการหุ้มตะโพนนะมานานนะตั้งแต่นานแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยการหุ้มตะโพนเนี่ยก็ใช้กันเบ็ดนะเป็นกันไม้สำหรับดินนะ ตอนนี้มาเป็นภูมิปัญญาประยุกต์นะเรื่องของการใช้สกรู ขวดนะขวด ความยุ่งยากความง่ายเนี่ยมันจะต่างกันนะ ในส่วนของปัจจุบันเนี่ยเขาเลือกใช้วิธีนี้เพราะมันลดความยุ่งยากในเรื่องของการเตรียมไม้เตรียมอะไรนะครับ ในส่วนของการหุ้มตะโพนเนี่ยมันก็จะมี หลายสิ่งนะองค์ความรู้ตั้งแต่เรื่องของการเลือกตัวไม้นะมาทำตัวตะโพนนะการเจาะ ตัวตะโพนนะการต้องปัจจุบันเนี่ยเขาเลือกใช้วิธีนี้เพราะมันลดความยุ่งยากในเรื่องของการเตรียมไม้เตรียมอะไรนะครับ ในส่วนของการหุ้มตะโพนเนี่ยมันก็จะมี หลายสิ่งนะองค์ความรู้ตั้งแต่เรื่องของการเลือกตัวไม้นะมาทำตัวตะโพนนะการเจาะ ตัวตะโพนนะการเลือกนั่งนะการเลือกนั่ง การการนั่งการ กลืนหุ้มนะแล้วก็เรื่องของการจ่าย โลสลักนะในการที่ยึดตัวนั่งนะรวมถึงการใช้ ว่ายในคำในการตักทอ ยึดนะแต่ยินกล้อง ภูมิปัญญาทำให้คนนะตรงเล็กตัวเนี้ย ก็จะใช้เป็นเอาว่าย ว่ายตักนะก็จะมีเสือเงินก็นะ ก็เรียกว่าซักข้างเล่นนะซักข้างเล่นนะซึ่งตรงเนี้ย จะมีภูมิปัญญานะที่เขา ซักได้ที่เขาซักได้
ของดีทั้งนั้นเหมือนดังคำขวัญแน่นอน อย่าให้บั่นทอนให้อยู่คู่ฟ้าเมืองลุง น้ำตกสวยพร้อมด้วยมีแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเลื่องลือไปทุกแห่งหน เขาอกทะลุ มีรูกลมกลมนายน มีเขาชัยสน ระอุมีน้ำพุร้อน ให้สิ่งเหล่านี้ อยู่คู่จังหวัด ช่วยกันป้องปัด อย่าให้ทำลายตัดตอนของดีทั้งนั้นเหมือนดังคำขวัญแน่นอนอย่าให้บั่นทอนให้อยู่คู่ฟ้าเมืองลุง
แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน
นี่คือคำขวัญประจำจังหวัด โดดเด่นเห็นชัดอยู่คู่ชาวพัทลุง ช่วยกันสืบสานช่วยกัน จะรุ่งดูแลปรับปรุงให้รุ่งอารามงามตา ส่งเสริมสืบสานในด้านของศิลป์คือศิลปินหนังตะลุงมโน รา สืบทอดต่อไป ให้ข้าวเต็มนา รุ่นปู่รุ่นย่าทำมาหลายอายุคน น้ำตกสวยพร้อมด้วยมีแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเลื่องลือไปทุกแห่งหน เขาอกทะลุ ไม่รู้กลมกลมนายน มีเขาชัยสน ระอุมีน้ำพุร้อน ให้สิ่งเหล่านี้ อยู่คู่จังหวัด ช่วยกันป้องปัด อย่าให้ทำลายตัดตอน ของดีทั้งนั้นเหมือนดังคำขวัญแน่นอนอย่าให้บั่นทอนให้อยู่คู่ฟ้าเมืองลุง น้ำตกสวยพร้อมด้วยมีแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเลื่องลือไปทุกแห่งหน เขาอกทะลุ มีรูกลมกลมนายน มีเขาชัยสน ระอุมีน้ำพุร้อน ให้สิ่งเหล่านี้ อยู่คู่จังหวัด ช่วยกันป้องปัด อย่าให้ทำลายตัดตอนของดีทั้งนั้นเหมือนดังคำขวัญแน่นอนอย่าให้บั่นทอนให้อยู่คู่ฟ้าเมืองลุง ประจำจังหวัด โดดเด่นเห็นชัดอยู่คู่ชาวพัทลุง ช่วยกันสืบสานช่วยกัน จะรุง ดูแลปรับปรุงให้รุ่งอารามงามตา ส่งเสริมสืบสานในด้านของศิลป์คือศิลปินหนังตะลุงมโน รา สืบทอดต่อไป ให้ข้าวเต็มนา รุ่นปู่รุ่นย่าทำมาหลายอายุคน น้ำตกสวยพร้อมด้วยมีแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเลื่องลือไปทุกแห่งหน เขาอกทะลุ มีรูกลมกลมนายน มีเขาชัยสน ระอุมีน้ำพุร้อน ให้สิ่งเหล่านี้ อยู่คู่จังหวัด ช่วยกันป้องปัด อย่าให้ทำลายตัดตอน ของดีทั้งนั้นเหมือนดังคำขวัญแน่นอนอย่าให้บั่นทอนให้อยู่คู่ฟ้าเมืองลุง น้ำตกสวยพร้อมด้วยมีแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเลื่องลือไปทุกแห่งหน เขาอกทะลุมีรูกลมกลมนายน มีเขาชัยสน ระอุมีน้ำพุร้อน ให้สิ่งเหล่านี้ อยู่คู่จังหวัด ช่วยกันป้องปัด อย่าให้ทำลายตัดตอนของดีทั้งนั้นเหมือนดังคำขวัญแน่นอนอย่าให้บั่นทอนให้อยู่คู่ฟ้าเมืองลุง